หยุดบอกว่ารักสักทีได้ไหม
โอ้โหอัสนีก็มา
ทำไมได้หมายความเพียงแค่ฉัน
มีน้าเอสไหมเนี่ยน้าเอสอ่ะ
อะไรนะ
น้าเอสอ่ะ
หยุดบอกได้ไหมว่าคิดถึงกัน
โอ้โห ได้ทุกแนวจริงๆ
คิดถึงทั้งฉันและใครต่อใคร
พี่ปูต้องมาแล้วปูพงษ์สิทธิ์อะ
มันก็สิทธิ์ของเธอ
โอ้โหได้ทุกแนวจริงๆ
อยากจะซึ้งจะดีกับใคร เธอก็ปล่อยฉันไป ไม่เป็นไรแค่คนคนเดียว
อาจารย์ไข่มาลี ฮวนน่า
เมื่อคนอย่างเธอเท่าไรมันก็ไม่พอ
โอ้โห
และคนอย่างฉัน ก็ทนรับมันไม่ได้